ปฏิปมาเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง
สุโขพุทธานัง
อุปาโทสุขาสัทธรรมเทศนาสุขาสังฆาสสามัคคีสามัคคานังสัพโปสุโขขัตติโยเสโท เยโคตปฏิกายิโกวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโทเทวมนุสเสติวตปฏิ
ครับสวัสดีครับท่านครับ พบกับเพจคนเหนือครับพาท่านไปรู้จักเรื่องราววิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวเหนือตอนบนนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้จะพาท่านไปชมวิถีวัฒนธรรม ของพี่น้องชาวพุทธภาคเหนือตอนบนนะครับ เป็นกิจกรรมพิธีกรรมเพื่อสืบชะตาต่ออายุนะครับของบุคคลนะครับ หรือว่าของคนนั่นเองนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่บ้านแม่กะต้มนะฮะหมู่ที่1ตำบลแม่กะต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ที่ผมอยู่นี่ก็คือบ้านของปอดวงแม่บุญนะครับสิทธิโสตนะครับ ซึ่งบุคคลสองท่านนี้นะครับ ถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบของชุมชนนะครับ ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีอายุยืนที่สุดนะครับ ในชุมชนนี้นะฮะก็คือป้าดวงสิทธิโสตนี่อายุเพิ่นถึง94 ปี ปีนี้นะครับ และสำหรับแม่บุญนะฮะซึ่งเป็นภรรยาเพิ่นก็อายุ90 ปีนะฮะ คนเฮานั่นนะครับ มนุษย์เฮานั่นนะครับ น้อยคนนักนะครับที่จะอายุถึง90นะครับ โดยเฉพาะ100 ปีนี้หายากมากนะครับ แต่วันนี้นะครับ เฮามารู้จักกับป้าดวงแม่บุญนะครับ ซึ่งมีอายุ ปจายนะครับ คือป้าดวงอายุ94 ปี ภรรยานะครับ แม่บุญนี่ก็อายุ90 ปีนะครับ ก็ทั้งสองท่านยังสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์สุดยอดเลยครับนะฮะก็วันนี้ลูกหลานก็ได้จัดกิจกรรมการสืบต่ออายุนะฮะหรือว่าประเพณีพื้นเมืองเหนือของเราฮ้องว่าประเพณีสืบชะตานะครับ
ต่อไปนะครับเนอเป็นการเทศน์สืบชะตานะครับ
การประเพณีสืบชะตามีหลายประเภทนะครับ 1 สืบชะตาคน
นิพพานังอัครังละมังเยนะกาสายังปณิโต
2 สืบชะตาบ้าน
สังมกัง
สืบชะตาเมืองนะครับอันนี้ก็
อุทิติตงนามามุตตมังพัทธา
แตกต่างหลาย ออกไปนะครับแต่วันนี้นะครับเป็นการสืบชะตาคนนะครับ
ตนังกาโร
เพื่อให้อายุยืนยาว
นะโม
เพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะเสริมดวงเสริม
ตัสสะภะคะวะโต
บุญบารมีนะครับเพื่ออายุยืนยาว
อะระหะโต
ต่อไปก็ถือว่าเป็นกิจกรรมการบำเพ็ญกุศล
สัมมาสัม พุทธัส สะ
นะครับ โดย มีพระสงฆ์นะครับเป็นผู้นำ พิธีนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้เพจคนเหนือ ผมยุทธภูมินามวงศ์ขอพาท่านไปชม
เอ วัมเมสุตังเอกังส
กิจกรรม ประเพณีพื้นเมืองเหนือล้านนาของเราก็คือ
มัย ภะคะวะระตังกาเห
พิธีสืบชะตาครับ
ลา หันเนทุกขเวทนาอภิกมันติโน ปฏิกมันติอ
ครับวันนี้นะครับจะพาท่านมารู้จักกับพิธีสืบชะตานะครับ เป็นพิธีประเพณีสำคัญของทางภาคเหนือตอนบนครับล้านนาของเรา ซึ่งแต่ละพื้นที่ ก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปนะครับ หลายคนนะครับคงได้เห็นนะฮะ พิธีสืบชะตามาแล้วนะครับ วันนี้เราลองมาดู พิธีสืบชะตานะครับกับป้อดวง แม่บุญนะครับสิทธิโสตนะฮะที่บ้านแม่กระต้มหมู่ที่1ตำบลแม่กระต้มอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งถือว่าบุคคลทั้งสองท่านเป็นบุคคลต้นแบบนะฮะของชุมชนทีเดียว เพราะว่าเป็น ผู้สูงอายุที่มีอายุยืนยาวที่สุดในชุมชนนะครับ ก็คือป้อดวง สิทธิโสตนี่อายุเปิ้นได้94ปีนะครับ และสำหรับภรรยาแม่บุญก็มีอายุ90ปีนะครับ หลายคน มีน้อยนักนะครับ ที่ จะมีอายุยืนยาวจะอีนะครับเราลอง มา ดูพิธีกรรมสืบชะตาศักดิ์สิทธิ์วันนี้กันดีกว่าเลยครับ พิธีสืบชะตาเป็นประเพณีสำคัญของชาวล้านนาครับ ซึ่งถือเป็นประเพณีที่เชื่อกันว่าเป็นการต่ออายุหรือเนี้ยฮืออายุยืนยาวต่อไปนะครับ อีกทั้งนะครับผู้ที่เข้าพิธีสืบชะตา ชีวิตก็จะมีความสุขความเจริญนะครับ และช่วยกระจัดปัดเป่า ภยันอันตรายต่างๆ ที่จะบังเกิดขึ้นให้ คลาดแคล้วปลอดภัยนะครับ พิธีสืบชะตา เป็นประเพณีที่ อยู่ทางภาคเหนือตอนบนของไทยนะฮะต่างยึดมั่นและถือปฏิบัติการสืบต่อกันมา เพราะเชื่อว่า ทุกภัยทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับตัวเองและญาติพี่น้อง จะหายไปนะครับ อีกทั้งเชื่อว่าก่อให้เกิดขวัญและกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่การงานพร้อมที่จะสู้ กับ ชะตาชีวิตดำรงชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็ง ซึ่งการกระทำพิธีสืบชะตานี้สามารถทำได้ทั้งนะฮะการสืบชะตาคนสืบชะตาบ้านแล้วก็สืบชะตาเมืองตัวนะฮะ แต่วันนี้นะครับเพจคนเหนือผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ จะขอพาท่านไปดูพิธีสืบชะตาคน ซึ่งจะนิยมทำกันเมื่อกิจกรรม เทศกาลต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่ ได้รับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งวันเกิดวันครบรอบนะครับ อย่างเช่นครบรอบ24ปีครบรอบ36ปี48ปี60ปี72ปีเป็นต้นนะครับ อย่างวันนี้นี่นะครับทำ พิธีสืบชะตากับป้าดวงอายุ94แล้วก็แม่บุญอายุ
กาลังการิสตินะพายาทินะโสกาลังการิสติ Aññākārakammavipākena carati tassa duṭṭhacittō uttaraṃ nāraṃ taraṃ abhavippāsi.
สำหรับพิธีสืบชะตานะครับ ก็จะมักจะทำในห้องที่มีพื้นที่กว้างๆนะครับ หรือหากจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้พื้นที่กว้างพอสมควรนะครับ ซึ่งก็มักใช้สถานที่เช่นวิหารวัด หรือสร้างปะรำพิธีขึ้นเป็นพิเศษนะฮะ หรือว่าจะมีซุ้มที่ทำจากไม้ยาวสามท่อนผูกมารวมกันเป็นรูปกระโจม นั่นก็คือเป็นเครื่องสืบชะตานั่นเองนะครับ บนท่อนไม้ก็มีกล้วย มีอ้อยผูกติดไว้ บนยอดกระโจมก็มีดอกไม้ธูปเทียนและอื่นๆ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ตามท้องถิ่นนะฮะ ตามตำราของผู้ประกอบพิธีนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นเครื่องนะครับ สำหรับสืบชะตานะฮะ ที่ทำขึ้นในชุมชนแม่กะต้มนี้เองนะครับ ต่อจากนั้นก็จะนำด้ายสายสิญจน์นะฮะ ตี้แขวนลงมาจากกระโจมเคียนรอบศีรษะหื้อผู้ประกอบพิธีสืบชะตานะครับ หรือถ้าหากว่าถ้าทำกับคนจำนวนมากก็จะมีด้ายสายสิญจน์โยงไปทั่วบริเวณ แล้วแขวนด้ายลงมาหื้อผู้เข้าพิธีนำไปวนรอบศีรษะของตนเองนะครับ ผู้ประกอบพิธีจะมีทั้งพระภิกษุ แล้วก็คฤหัสถ์ที่เคยบวชเรียนมาแล้วนะครับ
Vā yakkhapacchāro vā yakkhapacchārī vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabboṭṭhako vā gandhabboṭṭhikā vā gandhamahāmatto vā gandhabbamahāmatī vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapārisajjī vā gandhabbapacchāro vā gandhabbapacchārī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kuṇḍapātako vā kumbhaṇḍapoṭṭhikā vā kumbhaṇḍamahā
Imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ขอพูดก่อนนะครับเนอะ จะเลี้ยงไปเลย เราเตรียมน้ำยาเลิกมือโปอุ้ยอย่าน้ำเกณฑ์เลยเกณฑ์เลย น้ำ มือโปอุ้ยดวง โปอุ้ยนะครับ แม่อุ้ยบุญนะครับอย่าน้ำเด้อ
เข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อย
ก็เมื่อเตรียมน้ำหยาดเรียบร้อยแล้วขอให้ตั้งอกตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์ วันนี้ก็ได้มาทำบุญสืบชะตาของอุ้ยดวงและแม่อุ้ยบุญสิทธิสูตรก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจนะรับพรจากพระสงฆ์วันนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วเนอะวันนี้วันที่ 3แล้วนะ ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจทำดีต่อไปเนอะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
ติโย วิวั
วิวาชันตุสัพพะโรโค
ชชันตุสัพพะโร โค
วินัส
สัตุมาเตภ
ตุมาเต
วัตวันตรายโย
วันตารายโยสุขีเทคายุโก
สุขี อายุโก
ภ
ภ
วะอภิวา
วะอภิวาท นาสี
เล
ริส
สาเนจังวุ
นิ วุ ธาป
ธาปจาย
จา ยโนจัตตา
โน จัตตารโอธัมมา
ร ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง
วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ภาลัง อายุวัฏโกธ
ธนวัฏโกสิริวัฏโก
วัต โก
ยสวั
ยัส วัตโก
ฏโก พลวัฏ
พล วัตโก
วันนวัฏโก
วัน โก สุข
สุข
วัต
วัฏโก
โกโห
โห
ตุสัพพทา
ตุสัพพทาโท
โท กโรค
พยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวาสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธิ ภวันตุ เต
ภวันตุ สัพ
พะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภวันตุ เต
ภวันตุ สัพพะ
มังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภวันตุ เต
ภวันตุ
สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภวันตุ เต
ครับ ต่อไปก็หยาดน้ำแผ่เมตตานะครับ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับเด้อ อิทัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง อิทัง
สีละ
กัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง อิทัง
ภาว
นากัมมัง นิพพานะปัจจโย
โหตุ โน นิจจัง
ยังกิญจิ กุสลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ หิ กะตัง ปุญญัง โน อนุโมทันตุ สุณันตุ เย เทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สะทา โหนตุ สัพพะสัตตานัง
สุขี อัตตา
นัง ปะริหะรันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา
มุญ
จันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิ
ตา โหนตุ
ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อะญาติกา สุขิ โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ สัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขี โหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพ สุขีตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเทวาสุขีตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ ริโยปัจจยาสุขิตาโหนตุทุกขามุญจันตุสัพพะสัมปตินาสาวิจันตุโว รับพรนะครับเด้อ สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจาวุตาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง นะครับลุกขึ้นเลยนะครับ อุ้มบาทคน พระนำมนต์นะครับ พระที่แบ่งว่าแบ่งยองในพระนั่นนี่
ชยันตุโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมัง อัปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิปุคะเรอภิเส พุทธานังอากัปปัตโตปโมตติสุนัขขันตังสุมัง สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยทัง
ครับท่านผู้ชมครับพิธีสืบชะตาของคนเมืองเหนือบ้านเฮานั่นนะครับก็จะมีให้เฮาเห็นอยู่โดยทั่วไปโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะครับกิจกรรมการสืบชะตาก็มีหลายเทศกาลหลาย ลักษณะนะครับบ่ว่าจะเป็นการขึ้นเฮือนใหม่นะครับการทำบุญบ้านนะครับอย่างต่างๆนี่ก็จะมีสืบชะตาบ้านสืบชะตาเจ้าของบ้านตัวนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเป็นการ ต่อเติมบ้านแล้วก็ทำบุญขึ้น ทำบุญบ้านที่ต่อเติมใหม่แล้วก็
ปฏิบัติตามประเพณีนะครับ
รวมพร้อมกับมีการทำบุญสืบชะตาให้เจ้าของบ้านคือป้อดวงแม่บุญในวันนี้ตัวนะฮะและนอกจากนั้นนะครับ
เปิดก็บ้าน สืบชะตา
อีกภาคบ่ายหนึ่งเปิ่นก็ยังมีพิธีการ
นะครับก็จะมี ก็มี ยุงนะครับ
ฮ้องขวัญตัวนะครับดังนั้นนะครับกิจกรรมเหล่านี้นะฮะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะที่ลูกหลานได้สืบต่อจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมานะฮะเป็นกิจกรรมการเสริมสร้างพลังจิตพลังใจเสริมสร้างกำลังใจแล้วก็รวมทั้งเป็นกิจกรรมที่
สมัยก่อน มีโซกันว่าไทยเนาะ ใน ภาษานี้ทั่วไปนะครับเนาะ ฉะนั้นช่วงเชียงรายประมาณ บ่ายเนาะ ประมาณ 4 โมงนะครับเนาะเป็นพิธี สู่ขวัญ
รวมญาติตัวนะครับญาติ
นะครับสู่ขวัญห้องขวัญวันนี้นะครับเนาะ
อยู่ใน ทิศไหนก็จะมารวมตัวกัน
ในฐานะที่ของอีหลวง
ในวันสำคัญจะอีนะฮะถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคี
อยู่ ก็ อายุ
สร้างความกตัญญูกตเวทิตาต่อลูกหลานที่มีต่อบุพการีครับถือว่า
94 ปี ก็อยู่ 90เนาะ บอก
วันนี้นะฮะ
90 ปีเนาะ
กิจกรรมการสืบชะตาเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญ
ปี 90 94กับ 90 นะครับ
ในการเสริมสร้างพลังจิตพลังใจและก็เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนครับ
มัดมื เอาไปมัดมือลูกหลานมามัดมือนะครับ หัวหน้า เอา ลูกหลานเต้าประโลงนะมีอย่างก็เบิดอังเปานะครับเด้อวันนี้ หลานจะได้ฮื้ออุ้ย ไม่ได้หุ้ยฮื้อหลานนะครับอังเปา เนาะ อ่ะนะครับ วันนี้นะครับเด้ออ่ะร่อนยอดบอก อ่ะ วันนี้นะครับในตอนแรกนะครับเนาะ ประมาณสัก3 โมงปลายนะครับเนาะเตรียมพร้อม นะครับ น้ำส้มปล่อยเตรียมพร้อมมีตัวนะครับเนาะเปิดจันเตรียมกำเนิดนะครับเนาะขันโต๊ะขันตั้งพร้อมนะครับ วันนี้ห้องขวัญตึง โป้ย นะครับอายุ90 กว่าปีนะครับเนาะ90 กว่าปีนะครับ แล้วก็สัตว์เพศอะไรนี่มีจัดโต๊ะหรือยังครับ ตั้งโต๊ะตั้งอย่างก่อนนะครับเนาะการนำเข้าก็มีการเข้าไปก็ เตรียมพร้อมนะครับ พยายามมัดมือนะครับมัดมือกับเข้ามาเลยนะครับเด้อตัวแมนวันนี้ แจกได้มัดมือ ได้แดง หายไปได้มัดมือมัดมือปีเก่าปีใหม่มาเข้ามาเลยลูกหลานตามเต้า จะได้อยู่สุขสบาย เอามาเลย มาเฮ้อนะครับอาจจะมัดไม้มัดมือก็เข้ามานะครับเนอะ ถึงลูกถึงหลานถึงเหลน บอกไหม โอ้ยดวงโอ้ยบุญนี่ประมาณ50นะประมาณ50 คนนะ อันนี้ว่านับ นะครับเหลือตามบ้าน นะครับ อ่ะ ตัวปีทองยศจอยมัดกำเท่าไหร่นะเอาแจกไฟจอยมัดกำปีทองยศ มามัดประตันกับช่วยกันมัดกำ นะครับ วันนี้ตอนแรก จะมีดนตรีตังนพดล เขื่อนคำแสนมีดนตรี นะครับเตรียมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดข้าวอาหารก่อนนะครับเนอะ เดี๋ยวจัดกัน มีผ้าผูโต๊ะก่อนมีผ้าผูโต๊ะก่อน